ผมตัดสินใจเล่น Grand Piece Online ณตอนนี้ครับ เพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมเนี่ยอยากจะลองเล่นมันมาสักพักแล้วครับ แล้วส่วน gameplay เนี่ยหลาย ๆ อย่างตั้งแต่เห็นพวก gameplay ตาม YouTube อะไรต่าง ๆ เนี่ยน่าเล่นมาก ๆ คลิปในวันนี้ผมจะไปลองเล่นเกมเกมนี้กันครับ แต่คลิปนี้เนี่ยจะมาเป็นการพากย์ก่อนนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยตอนเล่นเนี่ยผมไม่ได้ลงเสียงหรือว่าแบบอธิบายอะไรต่าง ๆ นานา ก็คือนั่งเล่นเงียบ ๆ นะครับ คลิปแรกเลยก็เลยจะกลายเป็นว่ามาดูกันนะครับว่าเส้นทางของชีวิตผมใน Grand Piece Online เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF bloxfruit ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นมาเลยเนี่ยผมก็มีเลเวลที่เลเวล7นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมได้รับ quest จาก NPC หัวเหลืองตัวหนึ่งนะที่อยู่ตรงท่าเรือนะครับเขาบอกให้ผมเนี่ยเอา Water Bucket ไปส่งให้เขานะครับที่อีกเกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะทะเลทรายนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้ระบบอยู่นะครับว่าเฮ้ยไอระบบเรียกเรือเนี่ยมันใช้ยังไงมันเปิดเรือขึ้นมายังไงเนี่ยเกมเกมนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับผมเลยงงๆว่าเฮ้ยแล้วมันจะข้ามไปอีกเกาะยังไงเนี่ยเมื่อมันชี้ลูกศรให้ไปอีกเกาะให้เอา Water Bucket ไปส่งนั่นเองครับมันก็เลยงงๆว่าผมจะต้องทำยังไงนะสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองเปิด Inventory เพื่อเช็คเรือดูครับว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีเรือฟรีมาให้ในกระเป๋าอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่มีนะ ตอนแรกผมก็เลยงงนะครับว่าเฮ้ยมันจะหาเรือหรือเราจะเดินทางยังไงนะครับสำหรับเกมเกมนี้ เพราะปกติbloxfruit มันจะมีให้เรียกเรือนะหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความคุ้นชินของแบบเกมตระกูลพีชหลาย ๆ เกมนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะอัพ stat ก่อนละกันยังคิดเรื่องเรือไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังงงๆอ่องๆอยู่นะเพราะว่าสำหรับเกมนี้เป็นการเล่นครั้งแรกจริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะเลือก อัพ stat ก่อนแล้วกันนะครับ อัพทีละ 5 นะ เลือกไปอัพที่ strength ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ซัด strength ไปอีกนะครับ แล้วก็เพิ่ม stamina เล็กน้อยแล้วกันเผื่อต้องใช้ แล้วก็ค่าพลังป้องกันเพื่อสร้างสมดุลและ balance นะครับ คิดไปคิดมาหรือว่าเกมจะให้เราออกเดินทางเหมือนลูฟี่เลยตัดสินใจว่ายน้ำมันเลยครับ โอ้โห น่าจะเป็นการฝึกพลังกายเลยนะ เพราะพอดีเนี่ยผมแต่งตัวแบบวิทยายุทธกังฟูมาด้วย ก็เลยตัดสินใจว่ายน้ำแม่ง เอา water bucket ไปส่งเลยแล้วกัน ซึ่งตัดสินใจได้ถูกต้องครับ เพราะเรายังไม่ได้กินผลไม้ปีศาจถูกไหมผมก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้ มีมือมีเท้าเนี่ยตัดสินใจว่ายน้ำไปเลย ซึ่งเกมนี้ก็ทำระบบว่ายน้ำมาได้น่าสนใจมากๆครับ คือสามารถที่จะดำลงน้ำได้ สามารถที่จะว่ายน้ำบนผิวน้ำได้อะไรเงี้ย แล้วก็ในที่สุดก็มาถึงเกาะทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เอา water bucket ไปส่งเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ หลังจากนั้นก็ผ่าน quest ครับผม เอ้า อยู่ดีมันให้กลับไปครับ กลับไปที่เกาะเกาะเดิมผมว่า เอ้า แล้วจะให้ข้ามมาส่งเพื่ออะไร มันเหมือนเป็นการที่แบบเฮ้ยผมผ่านมาเกาะใหม่แล้วต้องไปเวลอะไรเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจที่เอาปล่อยให้ตัวเองตุยไปเลยแล้วกันนะเผื่อจะกลับไปเกาะแรกนะครับ ใช้วิธีการทางลัดแบบพวกเกมสายพีชเกมอื่นนะ แต่กลายเป็นว่า เอ้าเชี่ยเกมนี้พอตุยแล้วมันไม่ตายครับ มันจะต้องมีคนมาซ้ำศพนะ ผมก็เลยโอ้โหยุ่งแล้วทีนี้ ก็เลยกลายเป็นว่านอนยาวเลยครับทีนี้ ก็สุดท้ายก็เลยต้องเนี่ยพยายามจะไปชกคนอื่นด้วยเพื่ออะไร เพื่อให้เขาแบบเอ้ยต่อยกับผมหน่อยมาต่อยผมหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็safe zone นะก็เลยตัดสินใจที่จะว่ายน้ำกลับแล้วกันนะครับผมพอว่ายน้ำกลับมาถึงเกาะเกาะแรกเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยมันจะต้องมีที่ซื้อเรืออะไรอย่างนี้สิต้องหาให้เจออะไรเงี้ยก็เลยลองมาดูตรงแบบพ่อค้าแม่ค้ายืนอยู่ก็เจอพี่เอสคานอหนวดส้มนะครับขายเลือดอยู่แล้วก็มีพี่ลิลลี่นะพี่ผู้หญิงคนนี้เขาขายปืนให้ผมนะครับนิสัยไม่ดีเลยจริงๆสักพักหนึ่งเอ้า boat shop อยู่นี่นี่เองครับก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเรือขั้นต้นไปเลยครับศูนย์เบรี หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะมาสู้กับโจรป่าแถวนั้นครับเพื่อจะทำการเลเวลให้ถึงเลเวล10นะมันจะได้จบๆไปนะครับก็เลยตัดสินใจไปลองระบบสู้เลยจริงๆผมเนี่ยลองสู้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคือเกมนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับ combat นะก็โชกชักโชกชะชกไปเลยใส่ชุดจอมยุทธมาขนาดนี้ช่วงแรกก็จะโดนซัดแหลกอย่างนี้เลยครับเพราะยังจับจังหวะของเกมนี้ไม่ได้นะต่อยไปต่อยต่อยพอเลเวล10แล้วครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะแบบว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเคยเล่นในอดีตเมื่อนานมาแล้วช่วงเลเวล1ถึงเลเวล10เนี่ยมันจะมีบอสตัวหนึ่งนะที่ drop เป็นผ้าปิดตานะครับผมนั่นก็คือบอสโจรเกาะแรกนั่นเองก็เลยตัดสินใจที่จะไปชกกับบอสโจรเลยทำการหาผ้าปิดตานะครับผมซึ่งไอ้ผ้าปิดตาเนี่ยมันน่าจะมี stat อะไรสักอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะแต่รู้สึกว่าบอสตอนนี้เนี่ยไอ้บอสโจรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ เล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าในอดีตที่เคยเล่นเนี่ยไอ้บอสตัวนี้มันต่อยเราแรงอยู่เหมือนกันนะครับต่อยหาผ้าปิดตากันต่อครับจนกว่าจะ drop นะในที่สุดก็ drop เป็นที่เรียบร้อยครับต่อยบอสตัวนี้ไป2ตัวเท่านั้นก็ drop เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับผ้าปิดตาของหัวหน้ากองโจรนั่นเองพอได้มาปุ๊บเนี่ยกดใส่เลยสามารถที่จะเปิดปิดหรือว่าซ่อนเอาไว้สำหรับความเท่ของจอมยุทธของตัวละครผมได้ด้วยนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะซ่อนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเกาะใหม่กันเลยดีกว่าครับผมในที่สุดผมก็มีเรือพายเป็นลำแรกของผมใน Grand Piece Online เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ตัดสินใจที่จะเดินทางข้ามเกาะพายเรือไปเลยนะจะใช้เจ้าเรือลำนี้ไปจนถึงสุดฝั่งเลยครับแล้วก็ลุยกันไปเลย คือจริงๆเนี่ยผมชื่นชอบระบบเกมเกมนี้เนี่ยมันดูเป็น pattern อะไรดีนะครับแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าในมือถือเนี่ยจะเล่นกันอะไรยังไงนะแต่ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลิดเพลินอยู่เหมือนกันสำหรับเกมเกมนี้ที่ไม่เคยเล่นพอมาที่เกาะเกาะนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า pattern จะคล้ายๆกับเกาะที่แล้วนะครับมีการรับ quest ต่อยมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไปต่อยกับพวกโจรเหมือนเดิมเช่นเคยครับจนกว่าจะเลเวล20นะ ตอนนี้ก็เลยต่อยกันไปก่อนละกันนะครับ stat ที่ผมจะอัพเนี่ยจะอัพเป็นสายบนหลักๆเลยนะหลังจากนี้อาจจะไม่ต้องดู stat อะไรเยอะแยะแล้วครับเพราะผมก็จะอัพวนๆให้มันสมดุลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาสู่ quest อีก quest หนึ่งครับซึ่งเป็น quest ที่เอาไว้ตีพวกกลุ่มมอนที่เป็นโจรใหญ่ๆนะผมก็เลยตัดสินใจที่ต่อยต่อยต่อยตีตีไปแต่ว่าก็งงอยู่เหมือนกันนะผมต่อยจนครบทุกตัวแล้วเนี่ยไม่รู้ว่า quest มัน bug หรือเปล่าครับสำหรับ quest นี้ก็คือไล่ต่อยไปเลย 4-5 ตัวที่มันมีทุกตัวเนี่ยต่อยจนผมสงสัยว่าเฮ้ยหรือว่าบอสมันไปอยู่ในบ้านนะครับก็เลยแวบวิ่งเข้าไปดูในบ้านนะเอ๊ะทำไม quest มันไม่ผ่านมันก็เลยเอ้าตกลงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันพอเวลมาสักพักเนี่ยก็เลเวลจะ 20 เป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วของเกาะเกาะนี้ครับที่ผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงเลเวล 20 หลังจากนั้นก็เดินทางกันไปที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม quest ต่อไปเนี่ยคือ quest ที่จะให้เราเนี่ยเอาจดหมายของเพื่อนเก่าไปส่งกันที่อีกเกาะหนึ่งครับโอ้ผมก็รับ quest มาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะย้ายไปเกาะต่อไปคือเกาะทหารเรือนั่นเองเลยตัดสินใจที่จะเรียกเรือออกมาแล้วก็เดินทางไปที่เกาะทหารเรือกันเลย Let's go พอมาถึงที่เกาะแล้วเนี่ยพอดีว่าเรือค่อนข้างแรงนิดนึงครับพุ่ง <laughs> ลงไปข้างใต้เลยนะก็เลยมีอาการบั๊กเล็กน้อยครับหลังจากนั้นก็โอเคเรือค่อนข้างที่จะซิ่งนะเพราะว่าคนพายเนี่ยเป็นจอมยุทธนะครับผมก็เก็บเรือเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นผมก็มาเช็คร้านค้าว่าเกาะเกาะนี้ขายอะไรบ้างก็จะมีพวกค้อนในการซ่อมแซมเรือนะเพราะสังเกตได้ว่าเรือเนี่ยมันจะมีพวกเลือดอะไรพวกนี้ด้วยแถมมีเรือลำใหญ่ด้วยนะเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะน่าสนใจมากๆหลังจากนั้นก็เลยทำการรับ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อยกับทหารเรือกันเลยครับเกาะนี้เนี่ยรู้สึกว่า monster จะโหดซะส่วนใหญ่ครับแล้วมอนเกาะนี้เนี่ยมีระบบอะไรหรือเปล่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นระบบหมาหมู่นะคือเวลาที่เราต่อยเพื่อนมันคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีเพื่อนอีกคนตามมันมาด้วยเสมอครับกลายเป็นว่าผมเนี่ยโดน damage 2เท่าเลยก็เลยต้องทำการหลบหลีก แล้วก็โดนกัดแตกเป็นที่เรียบร้อยครับก็เลยแบบ เล่นยากนิดนึงนะพอมาถึงที่เกาะ3เนี่ยช่วงเลเวล20ก็เริ่มรู้สึกตึงมือขึ้นแล้วนะครับสำหรับสายการต่อสู้แบบใช้หมัดเปล่านะแต่ว่าไม่ได้กินผมหรอกไม่ได้กินผมหรอกเพราะว่าเป็นไงระดับแบบ slice perfect block นะครับแต่ว่ากำลังจะตายแล้วยังไงหรือเปล่าเอาเฮือดสุดท้ายเฮือดสุดท้ายต่อยไปครับแล้วก็เหลือตัวสุดท้าย perfect block เป็นไงไม่งั้นคือชี้ชะตาก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าผมตายนะครับผมแต่ในที่สุดครับก็ไม่สามารถที่จะต้านทานความเก่งของเกาะนี้ได้นะคือมันเก่งเหลือเกินนะครับมันหมาหมู่ผมแบบไม่หยุดเลยไม่ไหวครับโดนกระทืบที่หน้าแล้วก็ตุยไปเนนที่เรียบร้อยครับแล้วก็โดนฆ่าโดยพวกทหารเรือใจเหี้ยมนะ เช่นเดียวกับในแอนิเมะเลยคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับการเดินทางของ Grand Piece Online ครั้งแรกของผมก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้มขำๆแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยก็เล่นจริงๆจังๆแค่ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้นอาจจะไม่ได้แบบเล่นยาวๆจนเวลตันเลยอะไรเงี้ยใครอยากดูการผจญภัยแบบนี้ต่อก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ผมก็จะเอาคอนเทนต์อะไรต่างๆนานาของเกมเกมนี้ถ้าผมยังเล่นอยู่แล้วก็อัดมาให้ทุกคนดูถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย